คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เหิมเกริมไม่ยำเกรง คงเป็นกรรมของประเทศไทย รัฐบาลเริ่มจะเหิมเกริม ส่วนฝ่ายค้านยังงัวเงียอยู่เลย ครึ่งหลับครึ่งตื่นไม่ค่อยจะสนใจสิ่งรอบข้าง ตอนลุงตู่อยู่ ด่ากันยับ มีรัฐบาลไว้ทำไม มีรัฐบาลก็เหมือนไม่มี ทำงานไม่เป็น เอาแต่จะกดขี่ประชาชน เก่งสร้างหนี้ ขนาดเรื่อง PM สองจุดห้า นี่ยังขุดมาประจานถึงโคตร ปล่อยประชาชนตายผ่อนส่ง โม้ถึงขนาดบอกว่าเพื่อไทยมาฝุ่น PM สองจุดห้า ต้องหมดไป ก้าวไกลสมัยนั้นก็ใช่ย่อย คุยฟุ้งถ้าได้เป็นรัฐบาลเห็นผลทันที แล้วเป็นไงครับวันนี้ ชาวบ้านดม PM สองจุดห้า กันเพลินเลย รัฐบาลไม่ค่อยอยากจะพูดถึงสักเท่าไหร่ ที่พูดออกมาก็เอาหล่อเสียมากกว่าจะนำไปสู่การแก้ปัญหาจริงๆ ส่วนก้าวไกลดูเงียบๆ ราวกับว่ายังมึนอยู่กับมลภาวะทางเพศอยู่ PM สองจุดห้า มาอีกแล้ว คนที่รู้ปัญหาต่างก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันไม่ได้แก้ง่ายๆ ใช่ว่ามีอำนาจอยู่ในมือแล้วจะแก้ปัญหาได้เลย ยุคลุงตู่ก็บอกแล้วว่าลำพังรัฐบาลฝ่ายเดียวไม่มีทางแก้ไขได้ ใครที่เอาแต่โทษรัฐบาลก็ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองด้วย เพราะ PM สองจุดห้า ส่วนใหญ่มันเกิดจากกิจกรรมของคน มายุครัฐบาลเศรษฐาก็ยังยืนยันครับว่าทุกคนต้องช่วยกันแก้ปัญหา ลำพังรัฐบาลทำอะไรไม่ได้ ยกเว้นรัฐบาลที่สามารถบังคับประชาชน ห้ามเผา ห้ามใช้รถส่วนตัว ห้ามก่อมลพิษในทุกรูปแบบ แต่กล้าไหมล่ะ หน้าที่ของรัฐบาลคือนำและทำให้ประชาชนเห็น ถ้าเอาแต่พูดเป็นนกแก้วนกขุนทอง มันก็ไร้ประโยชน์ สรุปปีนี้หาวิธีสูด PM สองจุดห้า กันน้อยๆนะครับ เพราะประเทศไทยยังแก้ไม่ได้ มองภาพรวมขณะนี้ นอกจากรัฐบาลมีความรู้สึกช้ากับปัญหา PM สองจุดห้า ซึ่งมาตามฤดูกาล และรู้ล่วงหน้ากันอยู่แล้ว รัฐบาลยังทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ และไม่ทำในสิ่งที่ควรทำ เรื่องแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตหัวละ หนึ่งหมื่น บาท มันมีความจริงเชิงประจักษ์มากมายว่ารัฐบาลไม่ควรทำ ไม่ควรเอาเงินแผ่นดิน ห้าแสนล้านบาท ไปผลาญเพื่อคะแนนเสียงโดยไม่มีผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศ ความจริงที่ตำตา ไม่ว่าจะเรื่องความจำเป็นเร่งด่วนที่ไม่ด่วน การบริโภคของภาคเอกชนไม่ควรไปกระตุ้น เพราะมันกระเตื้องมานานแล้ว ดูยอดจองรถงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม สิครับ จองกันเละเทะ ห ห้าหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบแปด คัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน สี่สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่หรือครับที่บอกว่าเศรษฐกิจกำลังวิกฤต ประเทศกำลังจะชิบหาย แน่นอนครับเศรษฐกิจระดับรากหญ้ามีปัญหา ประชาชนที่ยากจนยังมีอยู่ และกำลังรอคอยความช่วยเหลือจากรัฐบาล แต่รัฐบาลก็ยืนกรานการแจกเงินหัวละหมื่น ไม่ใช่การสงเคราะห์ผู้ยากไร้ แต่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ใช้อวัยวะส่วนไหนคิด มันกลับหัวกลับหางไปหมด ที่เหิมเกริมหนักก็เรื่องระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขังพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่แหละครับ ชูชาติศรีแสง อดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา ขณะนี้กรมราชทัณฑ์ได้ออกระเบียบกำหนดให้กรมราชทัณฑ์มีอำนาจส่งตัวจำเลยที่ศาลมีคำพิพากษาลงโทษจำคุกไปคุมขังในสถานที่อื่นๆนอกเรือนจำได้ เช่นบ้านเป็นต้น คำพิพากษาของศาลที่ให้ลงโทษจำคุกจำเลย แทนที่จำเลยจะถูกคุมขังในเรือนจำ แต่กรมราชทัณฑ์สามารถส่งตัวไปคุมขังในบ้านก็ได้ ดังนั้นคำพิพากษาของศาลที่ให้ลงโทษจำคุกจำเลย จึงไม่มีความหมายอะไรอีกต่อไป รวมทั้งบุคคลที่ช่วยกันทำงาน นับสิบ นับร้อยคน เพื่อให้ผู้กระทำความผิดได้รับการลงโทษ ก็ต้องเหนื่อยเปล่า โดยไม่มีผลใดๆเลย เฉพาะในชั้นศาล ในศาลชั้นต้นมีองค์คณะผู้พิพากษาสองท่าน ศาลอุทธรณ์มีองค์คณะสามท่าน มีผู้ช่วยผู้พิพากษาช่วยตรวจความถูกต้องหนึ่งท่าน ประธานศาลอุทธรณ์หรือรองประธานศาลอุทธรณ์ที่รับมอบหมายจากประธานศาลอุทธรณ์หนึ่งท่าน ศาลฎีกามีองค์คณะสามท่าน ผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลในศาลฎีกา ทั้งผู้ช่วยเล็กและผู้ช่วยใหญ่รวมสองท่าน และท่านประธานศาลฎีกาหรือรองประธานศาลฎีกาที่ได้รับมอบหมายหนึ่งท่าน จึงมีผู้พิพากษาที่มีส่วนในการพิจารณาพิพากษาคดีในแต่ละคดีรวม สิบสาม ท่าน ถ้าคิดถึงจำนวนผู้ที่มีส่วนในการดำเนินคดีแก่ผู้กระทำความผิดทางอาญา ตั้งแต่มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น หรือพบเห็นการกระทำความผิด นับตั้งแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝ่ายสืบสวน พนักงานสอบสวน บุคคลที่มาให้การเป็นพยาน ทั้งในชั้นสอบสวนและในชั้นศาล พนักงานอัยการที่ต้องทำหน้าที่ตรวจสอบสำนวน การสอบสวน การทำหน้าที่ว่าความ ยื่นซักถามพยานโจทก์ในศาล รวมกันทั้งหมดแล้ว แต่ละคดีมีไม่น้อยกว่า สามสิบถึงสี่สิบ คน บางคดีมีเป็นร้อยคน เมื่อศาลพิพากษาลงโทษจำคุกแล้ว และออกหมายขัง ส่งตัวจำเลยไปให้เรือนจำคุมขังจำเลยไว้ ตามคำพิพากษาของศาล ก่อนหน้านี้กรมราชทัณฑ์ใช้วิธีลดโทษให้จำเลยทุกปี โดยถ้าเป็นจำเลยที่ศาลลงโทษจำคุกในระยะยาว ไม่มีจำเลยคนใดที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำครบตามกำหนดเวลาที่ศาลมีคำพิพากษาเลย ขณะนี้กรมราชทัณฑ์ได้ออกระเบียบกำหนดให้กรมราชทัณฑ์มีอำนาจส่งตัวจำเลยที่ศาลมีคำพิพากษาลงโทษจำคุกไปคุมขังในสถานที่อื่นๆนอกเรือนจำได้ เช่นบ้านเป็นต้น คำพิพากษาของศาลที่ให้ลงโทษจำคุกจำเลย แทนที่จำเลยจะถูกคุมขังในเรือนจำ แต่กรมราชทัณฑ์สามารถส่งตัวไปคุมขังในบ้านก็ได้ ดังนั้นคำพิพากษาของศาลที่ให้ลงโทษจำคุกจำเลย จึงไม่มีความหมายอะไรอีกต่อไป รวมทั้งบุคคลที่ช่วยกันทำงานนับสิบนับร้อยคน เพื่อให้ผู้กระทำความผิดได้รับการลงโทษก็ต้องเหนื่อยเปล่าโดยไม่มีผลใดๆเลย กรมราชทัณฑ์กำลังทำตัวเป็นองค์กรพิเศษที่สามารถบิดเบือนเจตนารมณ์ในคำพิพากษาของศาลหรือครับ หรือรัฐบาลสั่งให้ทำ เคยเห็นคนติดคุกแทนนักการเมืองตระกูลชินวัตรหรือเปล่า ว่างๆลองเดินไปถามบุญทรงเตริยาภิรมย์ว่าเพราะอะไรถึงได้นอนคุก รัฐบาลเศรษฐาบริหารประเทศไม่ถึงสามเดือน แต่มีแนวโน้มว่าจะก่อความชิบหายราวกับอยู่มาสามปี ฝ่ายค้านยังพึ่งพาอะไรไม่ได้ครับ เพราะดูทรงแล้วรอเสียบอยู่เหมือนกัน หรือประชาชนต้องลงถนนกันอีก